ตอนนี้เป็นเวลา7 โมง วิวสวยมากเลย โอ้โหสุดยอด
Somehow it all
แสงอาทิตย์สลับภูเขา สวยงาม
When I dance, my feet are dreaming.
นะ เป็นเวลา7 โมงฮะ
I close my eyes and let go.
ฮะ 7 นาฬิกาป้าจอดแล้วมีคนตื่นมาถามว่าเราอยู่ไหน
The music flows through me, and then I know I'll be fine.
แต่มุมนี้สวยมากเลยอะ
Listen to the beat of your heart.
อ้าว หลับ ต่อ
Keep on dancing,
อ้าว หลับต่อเพลงดูนู้นดิมานู้นดิ
keep on dancing,
ภูเขา นี่ไง
shining just as bright as a star.
มีพระเป็นภูเขาด้วยเห็นไหมนะลูก
Keep on dancing,
อ้าวไม่ใช่ นั่นน่ะนู่นน่ะไกลๆเลยอ่ะ นู่นน่ะอยู่กลางภูเขาเลยอะไปไหว้ป่ะ
'Cause dancing's who I am.
โอ้ยโอ้ยอากาศ ตอนนี้เราวิวดี
I
หนาวมาก
stretch for the sky.
หนาว เฮ้ยเด็กหนาวไหมเด็กหนาว
That's where I wanna go.
ขดเลยขดใจเลย
I close my eyes to see more clearly.
มีไส้กรอกกินว่าเธอเดือนหนึ่ง เพลงปิดนะปิดกระจกปะล่ะหนาวเปล่า ปิดกระจกเปล่า
The less I think, the more I know.
ปิด
The music flows through me, and then I know I'll be fine.
แก้มโห ตัวเมียดูสวยนะ
Listen to the beat of your heart.
พอปล่อยผมมาดูดีขึ้นทันทีนะ
Beat of your heart.
หนาวค่ะ
Keep on dancing.
เย็น
Keep on dancing.
เพลงดูยังไงภูเขา
Shining just as bright as a star.
ไง หนาวอ่ะหนาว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  หนาวหนาว
Keep on dancing.
ไป นั่นนะแม่
Keep on dancing.
ผู้หญิงทางซ้าย
'Cause dancing's who I am.
แต่ว่ามา เย็น
I color outside the lines.
โอ้จริง
I'm changing up all the rhymes.
โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
I trip and stumble again and again.
ดีกว่าแม่ไหว้พระอยู่
But at least these steps are mine. And even when I fall, I shine. I know this feeling will lead me to a bright tomorrow. Yeah.
นี่แหละ
Listen to the beat of your heart.
ไม่เห็น
Keep on dancing.
ใช่ไหมมันขึ้นได้ใช่ไหม
Keep on dancing.
แค่นี้องค์ที่เราเห็นจริงๆด้วยแค่
Yeah. Shining just as bright as a star. You're as bright as a star. Dancing. I keep on Just keep on dancing. Listen to the beat of your heart. Again, keep on dancing. Keep on dancing to the beat of your heart. Shining just as bright as a star. Just as bright as keep on dancing. Keep on dancing. 'Cause dancing's who I am.
ดูจะเป็น ธง ธงวัด โอ้โหสุดยอด ลมพัดลม พระท่านลงไปบิณฑบาตข้างล่างเลยนะเขาเดินไปตรงนู้นเลยนะ
Dance is who I am.
ถนนที่เรา มา พระต่างคนต่างจังหวัด
ขาหนาว
พระต่างจังหวัดไงลูก
ใช่ ฟ้าคุณมันไม่ได้ไม่เก่งจริงหรอกมันแค่ทำขึ้นเอง
อืม
นั่นน่ะเห็นต้องจับปะถ้าจับตรงนั้นแปลว่ามันจะกระพือได้อะ
จ้ะ เปิดบุญเปิดอะไรเงี้ยลูก เที่ยวไหนอ่ะ
โคราชแล้วตอนนี้อยู่ที่วัด
ที่วัดอะไร วัด นี้ ไม่ใช่ แรงมากเลยอ่ะ นี่มันแค่ภูเขา ลุงอะไรนะ เฮ้ย กลัวไม่ได้กลับบ้านเหรอ โอ้โหแม่งมีคนเปิดประตูรอต้อนรับอ้าว <laughs> อุ้ยลมแรงอ่ะ
นี่เมื่อไหร่ สักที
พอยัง
หนูอยากจมหัวพี่โม
มันจะอยู่จับก่อนใช่ไหมหรือว่ายังไง
ป๊าป๊า
อุ้ยพี่มอฉี่
อุ้ย ตัวไหน นี่ไง อีเป็นที่คูณนี่
ป้าโยนน้องเพลงไปขี่มาเลยปะล่ะ
ไม่เอา
ยัดทับหัวมันเหรอลูก ไม่ให้จับใช่ไหม
จับหัว
ขอร้องก็ไม่ยอมให้จับ
เฮ้ยตัวนี้มันมองหนูอ่ะอยากให้จับเบ้าตัวนั้น
แล้วผมอัพผิดด้วย
ป้าอยากรู้จริงจังอ่ะ เจ๊แบ๊ะ เจ๊แบ๊ะ เบ๊ะไม่ตอบนะเบ๊ะ
ฮ่าโคโยเต้ ไปแล้วมุกไป ขึ้นได้เปล่าลูกขึ้นได้เปล่า ลงอุ้มเปล่าอุ้มขึ้นเปล่า อุ้มขึ้นไหม ว้าโคโยเต้ เอาแล้ว เอาแล้ว <laughs>
น้องมุกดีๆไม่สวย